ชีวิตป่า ตอน เกือบไม่รอด เรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นเป็นบทเรียนแรกของผมที่ต้องจดจำมาตลอด เมื่อต้องเกือบจะเอาชีวิตไปทิ้งกลางป่าเพราะความไม่ใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญมาก ในตอนนั้นคิดว่ามันไม่สำคัญเพราะความมั่นใจในตัวเอง และยังอ่อนประสบการณ์ในการเดินป่าอยู่มาก ปีนั้นผมเริ่มเบื่อการเที่ยวป่า แบบนั่งรถยนต์ส่องสัตว์ เนื่องจากเหตุผลหลายๆอย่าง หลักๆก็คือบรรยากาศเดิมๆเมื่ออยู่บนรถ หลังๆมาพอเบื่อกับการนั่งบนรถยนต์ ก็เอามอเตอร์ไซค์ไปส่องบ้าง โดยมีคนซ้อนท้ายเป็นคนส่อง พอเจอสัตว์ก็จอดรถยิง ในยุคยี่สิบกว่าปีก่อน ป่าหลายๆที่ยังไม่ได้ประกาศเป็นเขตอุทยาน การเข้าไปส่องสัตว์จึงไม่ค่อยเป็นปัญหาอะไร ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่จะเน้นไปทางพวกทำไม้เถื่อนมากกว่า การเข้าป่าหากินจึงเป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับเจ้าหน้าที่ บางครั้ง พวกพรานก็คอยเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่เหมือนกัน พอเริ่มเบื่อกับการส่องสัตว์ตามทางแล้ว ผมก็อยากสัมผัสการเดินป่าจริงๆ อย่างคนบ้านป่าเขาเดินกันบ้าง อยากรู้วิธีการหากินของเขา ว่าเขาหากันยังไง อยากรู้จากป่า อยากไปทุกซอกทุกมุมที่เป็นป่าจริงๆ ไม่ใช่ป่าทางรถที่ไปมาจนเบื่อ จนจำโค้งจำต้นไม้ได้หมด ยุคนั้นทางที่คนนิยมใช้รถส่องสัตว์กันมาก ก็เป็นทางเส้นหลังพระธาตุช่อแฮ ไปทะลุถึงเขตอำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ สมัยนั้นสัตว์เยอะมาก ตามข้างทางรถส่องสัตว์ก็เยอะ จนต้องรอคิวออกส่องกัน พอดีตอนนั้นผมมีคนที่รู้จัก อยู่บ้านผาตึม ซึ่งเป็นหมู่บ้านกลางป่าลึก เหมาะที่จะเดินป่าล่าสัตว์มาก ผมจึงเลือกที่เริ่มเดินป่าแบบสัมผัสป่าจริงๆที่นี่ ตอนนั้นผมยังทำงานเป็นลูกจ้างการไฟฟ้า พอหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็ไม่พลาดเลยที่จะต้องเข้าป่า ครั้งนั้นผมกับเพื่อนรุ่นพี่ และคนที่รู้จักกันเป็นคนบ้านผาตึม ชวนกันไปส่องสัตว์แถวแถวผาเนียง เนียงเฮียง หรือเลียงผา บ่ายแก่ๆของวันเสาร์ ผมกับอีกสองคนที่ไปด้วยกัน ก็อยู่กลางป่าริมห้วยหนึ่ง แถวแถวตีนผาเนียง ระหว่างทางก็ได้กระรอกมาหลายตัว จึงเอามาแกงในกระบอกไม้หรือหลาม กินกันเป็นกับข้าวเย็น และที่ขาดไม่ได้ ก็ต้องมีเหล้าขาวสรทอ ติดไปด้วยทุกครั้ง เย็นนั้น เพราะเป็นด้วยบรรยากาศของป่า และกับแกล้มที่ถูกใจ ผมจึงกินเหล้ามากเกินไป พอคิดว่าจะกินข้าว มันก็ไม่หิวไปแล้ว จึงกินข้าวเพียงไม่กี่คำ จึงออกจากวงข้าวมาเป็นคนแรก ข้าวที่ยังเหลือของผม พี่คนหนึ่งจึงเก็บรวบรวมกับของแกไป คืนนั้นส่องไม่เจอสัตว์ที่หวังกันไว้เลย เจอแต่พวกสัตว์เล็ก พวกอีเห็นข้างลาย หรือเห็นอม เห็นอมนี่ ถ้าเราไม่ต้องการจะเจอเป็นประจำ แต่ถ้าวันไหนต้องการจะเอามากินแล้วก็ มันจะกลายเป็นเจอยากไปเลย คืนนั้นแยกกันไปออกส่อง พูดกันไว้ว่า สัตว์เล็กห้ามยิง เดี๋ยวป่าจะแตก ผมนี่เจอแต่อีเห็นหลายตัว อยากจะยิงมากินสักตัว ก็ติดที่ได้พูดกันไว้ก่อน เลยกลายเป็นไม่ได้อะไรติดมือกลับมา อีกสองคนก็เหมือนกัน คืนนั้น กว่าผมจะกลับมานอนที่ปางก็ค่อนคืน น่าจะตีสองกว่าๆ เพราะกลับมานอนได้ไม่เท่าไหร่ก็สว่าง พอเริ่มสว่าง พี่คนบ้านผาตึมก็ชวนกลับ โดยค่อยๆฟังเสียงสัตว์ไปด้วย เพราะเคยเจอหมูฝูงในรอบเช้าๆอยู่หลายครั้ง ระหว่างการเดินกลับ เช้านั้นผมแยกลงไปอีกห้วยหนึ่ง นัดกันว่าถ้าไม่ได้ยิงอะไร ก็เจอกันที่หมู่บ้าน ห้วยที่ผมลงไป มันจะอ้อมไกลกว่าเพื่อนหน่อย กว่าจะถึงหมู่บ้านก็คงจะเกือบเที่ยงวัน พอผมลงตามลำห้วยไปเรื่อยๆ คอยหยุดฟังเสียงที่น่าสงสัย ที่คิดว่าจะเป็นหมูฝูง เพราะสองข้างห้วยมีแต่รอยหมูใหม่ๆ พอลงมาได้สักชั่วโมง เสื้อและกางเกงเริ่มจะเปียก จากการลงตาดน้ำตก ลำห้วยบนเขาสูง มักจะมีตาดน้ำตกเป็นชั้นๆ บางที่ สองข้างฝั่งลำห้วยจะชันมาก จนเราเดินไม่ได้ ต้องลงตามลำห้วย จึงมีเปียกกันบ้าง น้ำในลำห้วยของป่าดงดิบมันเย็นยะเยือก เหมือนแช่ในน้ำแข็ง ผมเปียกมาได้ไม่เท่าไหร่ ก็เริ่มหนาวสั่นแบบไม่เคยเป็นมาก่อน ฟันนี่กระทบกันดังกึกๆ เดินมาได้อีกไม่เท่าไหร่ ก็ต้องหยุดนั่งกอดเข่า มันหนาวมากจนเดินไม่ออก ตัวสั่นมือสั่นจนแทบจะจับอะไรไม่รู้สึก ตอนนั้นรู้สึกว่ามันหนาวจากข้างใน ไม่ได้หนาวแบบปกติที่เราหนาวกัน มันหนาวจนเดินได้ไม่กี่ก้าวก็ต้องหยุดนั่งลงกอดเข่า ความหนาวสะท้านในตอนนั้น มันบรรยายได้ไม่ถูกจริงๆ หนาวที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ มันหนาวจนหายใจลำบากเลยในตอนนั้น พอกัดฟันมาได้อีกไม่เท่าไหร่ ก็เจอต้นไม้แห้งที่ค่อนลงเองที่ข้างลำห้วย ต้นใหญ่ขนาดถังสี ตอนนั้นมันหนาวจนแทบจะขาดใจตาย รีบรวบรวมเศษไม้แห้งที่ใกล้มือ จัดการก่อไฟ ตอนนั้นมือสั่น แทบจะหยิบจับอะไรไม่ได้ ดีที่ว่าถุงเป้มียางในรถ ที่ผมมักจะเอาติดถุงเป้ไปป่าด้วยประจำ จึงมีเชื้อไฟอย่างดี ทำให้การจุดไฟง่ายขึ้นมาก พอไฟเริ่มติด ผมก็ถอดเสื้อและกางเกงที่เปียก ผึ่งกับกองไฟ ตัวเองก็หนาวจนอยากจะหลับ มันอ่อนเพลีย ผสมกับความง่วงและความหนาว สติและความรู้สึกเหมือนจะขาดลงไป บางครั้งก็เผลอหลับไปเป็นช่วงสั้นๆ ขณะนอนขดตัวอยู่ข้างกองไฟ พยายามฝืนตัวเองไม่ให้หลับ คอยลุกขึ้นมาเติมไฟอยู่ตลอด จนเสื้อและกางเกงเริ่มหมาด จึงรีบเอามาสวม ตอนนั้นความหนาวยังไม่คลาย พอออกจากกองไฟไปทำอะไรไม่เท่าไหร่ ก็จะหนาวสะท้านจนยืนไม่ไหว ต้องนั่งลงกอดเข่าให้อุ่นก่อน ก่อนจะทำอะไรต่อไปได้อีก ผมกลั้นใจอยู่หลายยก กว่าจะรวบรวมฟืนแห้งที่มีอยู่แถวๆนั้น มากองไว้ใกล้ๆ ตอนนั้นเข้าใจว่าตัวเองเป็นปี คือหมดแรงเพราะกินข้าวน้อย แล้วออกแรงมาก จึงเป็นปีเป็นลม แต่ความจริงมันคืออาการของร่างกาย ที่มีอุณหภูมิลดต่ำกว่าอุณหภูมิปกติ หรืออาการไฮโปเทอร์เมีย อาการนี้ทำให้คนตายมามากมาย ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้จักหรอก เพิ่งมารู้ไม่นานนี้เอง ผมนอนขดตัวอยู่ข้างกองไฟ ด้วยอาการหลับๆตื่นๆ จนเย็นมากแล้ว ความหนาวเริ่มคลายไป แต่ความหิวก็เริ่มมีมา ตอนนั้นนึกได้แล้วว่าข้าวที่เหลือของผมอยู่กับพี่อีกคนหนึ่ง ได้แต่นึกเสียใจที่ไม่ได้เก็บข้าวส่วนตัวไว้กับตัวเอง จะไปหาอะไรมากินก็ไม่มีแรง เรี่ยวแรงมันหายไปหมด จะเดินไปไหนแต่ละก้าว แทบจะได้ลากขาไป จะหาปูหาปลาก็ไม่ได้ แค่แตะน้ำ ความหนาวสะท้านในร่างกาย มันเริ่มจะกลับคืนมา ใกล้จะค่ำ นกเขาเขียวตัวหนึ่งบินมาเกาะที่ต้นไม้ใกล้ๆ รีบยกปืนยิงด้วยลูกเจ็ดศูนย์ พอนกตกลงมา ผมก็กระย่องกระแย่งออกไปเก็บ ก็ไปเจอมะเดื่อสุก เหลือติดต้นอยู่สามสี่ลูกพอดี จึงเก็บมากินประทังความหิว นกย่างหนึ่งตัว มะเดื่อสามสี่ลูก ไม่ได้ทำให้มีแรงขึ้นมาเลย เพียงแต่ทำให้หายหิวไปได้ ค่ำลงแล้ว ผมจึงพักนอนข้างกองไฟ รอให้มีแรง ในวันพรุ่งนี้ค่อยออกจากป่า ใจก็นึกถึงเพื่อนที่แยกกัน เขาจะมาตามหาไหมเนาะ ใจมันคิดไป ประมาณสามทุ่มกว่าๆ เสียงกู่ดังขึ้นในลำห้วย ใต้เราลงไป นึกในใจในที่สุดเพื่อนก็มาตาม เสียงกู่ดังใกล้เข้ามา ผมจึงเติมฟืนให้ไฟลุกสว่างสว่าง ตอนนั้นไฟก็สว่างโร่เต็มห้วย เห็นได้แต่ไกลเลยล่ะ นึกในใจว่าเพื่อนมาตามหา เดี๋ยวถ้าโผล่มาที่โค้งห้วย ก็คงเห็นกองไฟเราแน่ เสียงกู่หายเงียบไป สักพักมันก็ไปดังอีกครั้ง เลยที่เราอยู่เหนือเราขึ้นไป มันไม่ใช่คนแล้วแบบนี้ ถ้าเป็นคนจะต้องเห็นกองไฟของเราแน่ ผมจึงเลิกสนใจ ในป่ามักเป็นแบบนี้แหละ เรารออะไรอยู่ ก็มักจะมีคล้ายๆสิ่งเรารอ มาทำให้ใจไขว้เขวอยู่เสมอ ผมนอนต่อหลับๆตื่นๆจนถึงเช้า พอเห็นอะไรได้ชัดเจน จึงค่อยๆพาตัวเองออกมา พอออกจากลำห้วยนั้น ผมก็มาถึงลำห้วยสายใหญ่ ชื่อลำห้วยแม่สาย ถ้าเดินทวนน้ำขึ้นไปอีกสองชั่วโมง ก็จะถึงหมู่บ้านที่เพื่อนรออยู่ ขณะถึงปากห้วยแยก ก็ได้ยินเสียงไล่ช้างขึ้นลำห้วยแม่สายมา ผมยืนรออยู่ครู่หนึ่ง ช้างก็โผล่มา บนคอมีควานขี่มา ข้างล่างมีผู้ช่วยควานเดินตามมาอีกคน เราก็ทักทายกัน พอสองคนนั้นรู้ว่าผมหมดแรงในป่า ก็รีบเอาข้าวให้ผมกิน ผมยังจำได้ดีกับข้าววันนั้น คือแหนมหมูส้มหนึ่งห่อ พร้อมข้าวเหนียวอุ่นๆ ควานช้างชื่อตา อีกคนชื่อลวน เป็นคนบ้านห้วยอ้อย มารับจ้างลากไม้ที่บ้านห้วยหยวก น้ำกลายไม่เคยลืมบุญคุณ แต่ก็ไม่เคยเจอกันอีกเลย พอได้กินข้าว เหมือนว่าเรี่ยวแรงมันกลับคืนมาหมด เหมือนเป็นยาวิเศษสำหรับผม พอข้าวตกถึงท้องไม่นาน เรี่ยวแรงก็กลับคืนมา พอร่ำลาสองควานช้าง ผมก็เดินกลับหมู่บ้านผาตึม พอมาถึงใกล้หมู่บ้าน ก็เห็นพี่ชายของผมและเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เข้าป่าด้วยกันเสมอ แต่เที่ยวนี้ไม่ได้ไปด้วยกัน กำลังจะออกตามหาผมพอดี ก็เลยเจอกันใกล้หมู่บ้าน ครั้งนี้เกือบไม่รอดจริงๆ ถ้าไม่ได้กองไฟคงต้องตาย เพราะไฮโปเทอร์เมียอยู่กลางป่า หลังจากครั้งนั้น ผมจะไม่พลาดเลยเวลาเข้าป่า ข้าวต้องเตรียมเผื่อไปหลายๆมื้อ เสื้อผ้าสำรอง เสื้อยืดแขนยาว กางเกงผ้าร่มน้ำหนักเบา ถุงเท้าสามคู่ จะไม่ขาดจากเป้หลังของผมเลยครับ เข็ดหลาบจริงๆ ขอบคุณทุกท่านครับ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ ขอขอบคุณ คุณอำนาจทองกาบ จากผลงานเขียนชุด ชีวิตป่า ตอน เกือบไม่รอด ที่อนุญาตให้นำเนื้อหามาเผยแพร่ค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage Ticket to Story ตีตั๋วฟังเรื่องเล่ากันด้วยนะคะ และทาง Instagram charmmy jam ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ